เรือนหอ ร้อยเจ็ดสิบ ล้าน พีค ภัทรศยา หลังคบหา ต๊อด ศิณะ ซุ่มรอมานาน ที่ผ่านมามีหลายคนแซวว่ามีความคล้ายกับหวานใจที่คบกันเข้าปีที่ห้า อย่างต๊อด ศิณะ พีคเผยว่าก่อนหน้านี้หวานใจมาดเซอร์เคยบอกให้ตัดผมสั้น เพราะอยากให้มีความคล้ายกัน แต่พีคยังไม่อยากตัด ก่อนจะมามีละครซึ่งคาแรคเตอร์ต้องผมไม่ยาวเกินไป จึงตัดสินใจตัดผม พอตัดมาแล้วมีหลายคนทักว่าหน้าเหมือนกันมาก แถมคุณแม่ของพีคยังพูดด้วยว่าถ้าต๊อดไม่มีหนวดใบหน้าจะสวยกว่าพีคอีก ถามว่าเชื่อเรื่องคนหน้าเหมือนกันจะเป็นเนื้อคู่กันไหม พีคเผยว่าปกติก็เฉยๆ แต่พอคนทักแบบนี้ก็คงต้องเชื่อแล้วแหละ ช่วงหลังๆมานี้ที่กลับมาคบกันอีกครั้ง พีคยอมรับว่าต๊อดดูใส่ใจเรื่องความหวาน มีความมุ้งมิ้งมากขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าต๊อดต้องการเปลี่ยนตัวเองเพื่อเรา และเพื่อให้ความสัมพันธ์กลับมาแฮปปี้เหมือนเดิม รู้สึกดีที่ผู้ชายคนหนึ่งยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อเรา ถามถึงเรื่องแต่งงาน พีคเผยต่อว่าไม่ได้เร่งรีบ เพราะยังมีงานที่ต้องจัดการ แต่เป็นคนอยากมีลูกนะ ตอนนี้ก็เลยเลี้ยงนกไว้แก้เหงา ถามว่าถ้าเขายังไม่ขอแต่งเรารอได้ใช่ไหม พีคเผยว่านานแค่ไหนก็รอ ไม่นานมานี้พีค ภัทรศยา วางแผนอนาคต วันนี้เริ่มฝากไข่แล้ว แฟนคลับลุ้นใกล้มีข่าวดีแล้วหรือเปล่า หวนคืนดีครั้งนี้หวานมากขึ้นจริงๆ สำหรับคู่รักของนักแสดงสาวพีค ภัทรศยา และหวานใจต๊อด ศิณะ ซึ่งแฟนๆจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรม โดยเฉพาะอินสตาแกรมของสาวพีค ที่ล่าสุดเธอโพสต์เผยเก็บไข่แล้ว โดยโพสต์บอกว่า สามทับศูนย์สองทับสองพันยี่สิบสาม วันเก็บไข่คาซิส ดีใจจังในที่สุดก็เก็บไข่ได้แล้ว ใช้ชีวิตต่อได้เต็มที่เลยค่ะ โล่งแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแห่กดไลค์และจับตาลุ้น ว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าเอ่ย ยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ